เพื่อพรรคประชาธิปัตย์มาอุเชียนกันแย้งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยู่ในครอบครัวนะครับขอบคุณมากครับตัวว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับให้ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินครับพรรคประชาธิปัตย์กับมันด้วยเป็นได้ผ่อนไปทำประชาธิปไตยมัน
พอเที่ยวก่อนนี่มีอยู่เจ็ดคนในจำนวนสามสิบเจ็ดเราได้เพียงเจ็ดคนนี้ครับ เดี๋ยวนี้คงเพิ่มภาคอีสานนี่เรากล่าวว่ามาได้ที่หนึ่งมาพี่น้อย เราเราคิดว่าเราได้ที่สามนี่ก็เก่งแล้ว
ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้อง ได้ช่วยสนับสนุน พรรคความหวังใหม่ เขาทำงานร่วมกันเอางบประมาณมาช่วยกันหาหันหน้ามาหาผมจะทำหน้าที่ของผมตรงนี้ ในฐานะที่เป็นโซ่ข้อกลาง เพื่อเปลี่ยนอดีต ให้เป็นอนาคตที่รุ่งโรจน์ ผมเองถืออำนาจสูงสุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมนอนป่วยอยู่ตอนเลือกตั้งใหม่ๆสมัย
คนเรานั้นทำอะไรนั้น นี่คือ ถ้าหากจะพูดไปแล้ว จะเป็นความรู้สึกหรือความแค้น ที่พรรคประชาธิปัตย์ มีต่อพรรคชาติไทยหรือไม่ จนกระทั่ง ปลายปี สองพันห้าร้อย
จังหวัดตรังเขาเลือกใคร เลือกนายกชวน เอาใครลงก็ยกทีม ธานี เวลานี้ท่านผู้ว่าคนสำคัญของเรา แต่เราไม่อยากหลอกประชาชน
ผมส่งไปผ่านที่แต่ละขั้นตอนนะครับมันดูดกันหมดกว่าจะถึงชาวบ้านเหลือแต่ไม้เสียบครับ นะอยู่ที่ไหนตรงไหนแล้วก็ขึ้นบอร์ดเลย
สิบเจ็ด พฤศจิกายน เชิญชาวประชาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสุจริตไม่คิดขาย
ขายเสียงขายสิทธิผิดกฎหมาย มีโทษถึงจำคุกเชียวนะ จะบอกให้
อ๋อ เอ็ม ดี ไอ Lin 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 Taylor Lin Has uh, don't come. So we hope that if uh, the uh, people uh, come out to vote more, and then the money will not be the factor. We cannot eradicate the money.